นะตอนนี้เรามากดตังค์นะครับทุกคน เพราะว่าเราไม่มีตังค์ใช้นะครับ เราต้องมากดตังค์นะครับนี่โอ้โหเอาครับเฟิร์นลองลองนับดูก่อนครับ ตอนนี้เรามาซื้อของแล้วทุกคนหนาวก็หนาวนะครับ เรามาซื้อของร้านนี้นะครับ เพื่อเตรียมสำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับนี่ อันนี้ก็คือตลาดนะทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อของได้ใกล้จะครบแล้วนะครับผมนี่ เรามาเดินตลาดนะทุกคน เตรียมของไว้สำหรับงานวันเกิดนะทุกใส่กับข้าวกันนะทุกคน นี่นะฮะเราต้องมาซื้อของเพิ่มอีกนะครับผม พรุ่งนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดผมเนาะ เรามีการไปกินเลี้ยงกันในป่านะทุกคน สวัสดีครับผมวายอาข่าในเกาหลีนะครับทุกคนก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook Fanpage นะทุกคนและถ้าเป็น YouTube นะครับฝากกด Subscribe กดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่เมื่อที่ผมลงคลิปนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับเรากำลังจะไปซื้อของนะครับเตรียมไว้สำหรับงานวันเกิดพรุ่งนี้นะทุกคนก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดผมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมปีนี้นะครับผมก็อายุ ยี่สิบห้า แล้วนะทุกคนเรานะครับจะไปกินเลี้ยงกันในป่านะครับเล็กๆน้อยๆเนาะมีหมูหนึ่งตัวนะทุกคนแล้วก็ วันนี้นะครับเลิกงานนะครับเราก็เลยกำลังจะไปซื้อของเตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดนะครับพรุ่งนี้เนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นะทุกคนก็ฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะแต่ว่าวันนี้นะครับเราไปซื้อของกันก่อนนะครับผมนี่เฟิร์นมาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เราซื้อของแล้วนะเดี๋ยวเราไปกดตังค์กันก่อนนะครับตอนตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะทุกคน นะตอนนี้เรามากดตังค์นะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มีตังค์ใช้นะครับเราต้องมากดตังค์นะครับนี่โอ้โห เอาครับเฟิร์นลองลองนับดูก่อนครับ วันนี้เราต้องซื้อของหมดเยอะแน่นะทุกคน ไปนะครับตอนนี้เรากดตังค์เสร็จแล้วเราไปซื้อของกันนะซื้อของนะทุกคนหนาวก็หนาวนะครับมีลมนิดนึงนะทุกคนเรามาซื้อของร้านนี้นะครับ เฮ้ยอภิวาไม่รู้ ตอนนี้เรามาซื้อของกันก่อนนะทุกคนเพื่อเตรียมสำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับนี่อันนี้ก็คือตลาดนะทุกคน เป็นตลาดเกาหลีนะแต่ว่าตอนนี้อากาศหนาวมากเลยนะทุกคนเย็นหมดเลยมือ เรามาซื้อตลาดนะครับจะได้ของเยอะๆถูกๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ซื้อของได้ ใกล้จะครบแล้วนะครับผมนี่เรามาเดินตลาดนะทุกคนเตรียมของไว้สำหรับ พรุ่งนี้เช้านะครับงานวันเกิดนะทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะ โอ้ก็ยกมือลงอ่ะเพื่อผักชี ใบแล้วก็มีมีล่างด้วยนะ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับในตลาดนะทุกคนเดี๋ยวส่วนที่ขาดเหลือๆยังไงเดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มอีกนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ที่ตลาดนะครับเราซื้อเสร็จแล้วนะทุกคนนี่
ซื้อแค่นี้ก็หมดไปเยอะอยู่
หมดไปเยอะนะทุกคนแล้วก็
แล้ววันนี้
หนาวด้วยนะวันนี้หนาวมาก
วันนี้โชคดีที่มีตลาดเนาะ
ครับผมเดี๋ยว
ทำไมวันนี้มีตลาดอ่ะ
ไม่รู้วันนี้นะครับเราแค่มาถ่ายตอนซื้อของนะทุกคนแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราไปเจอกันในป่านะทุกคนเรากลับบ้านกันนะทุกคนเดี๋ยวที่เหลือเราไปซื้อที่บ้านกันนะครับตอนนี้เราก็กลับแล้วนะทุกคนในตลาดนะเดี๋ยวว่าเรายังขาดพวกของเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อกันที่หน้าบ้านเรานะครับโอเคมานะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ต้องไปซื้อพวกอ่าถ้วยโฟมนะครับถ้วยโฟมแล้วก็ตะเกียบช้อนส้อมอะไรเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับที่ไดโซะนะครับทุกคนไปนี่นะครับเรามาซื้อที่ร้านนี้นะทุกคนพวกถ้วยโฟมอะไรเงี้ยช้อนอะไรเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อกันครับเราต้องมาซื้อเนี่ยนะฮะพวกใส่กับข้าวกันนะทุกคนนี่นะครับช้อนอะไรก็อยู่นี่หมดนะมีของเยอะมากนะทุกคนปีนี้เราก็ทำให้ทุกคนได้กินกันนะครับนี่วันนี้เรามาเตรียมของกันก่อนนะครับอันนี้ก็คือจานพลาสติกนะทุกคนเราจะได้ใช้แบบง่ายๆนะครับผม
อันนี้สิบสี่สิบสองบาท
ได้ของใกล้จะครบแล้วนะทุกคนอันนี้เราเอาไปใส่ต้มนะฮะต้มแซ่บนะทุกคนถ้วยเราไปใส่ต้มแซ่บนะทุกคนเดี๋ยวเราเลือกซื้อตรงนี้แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้นะครับเราซื้อพวกถ้วยโฟมกล่องอ่าตะเกียบอะไรอย่างนี้เสร็จหมดแล้วนะทุกคนแล้วเราก็เลยต้องมาซื้ออีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้น่าจะที่สุดท้ายแล้วนะทุกคนที่เราจะซื้อกันนะครับผมนี่นะฮะเราต้องมาซื้อของเพิ่มอีกนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนแค่มาถ่ายให้ดูนะครับระหว่างที่เรามาเตรียมซื้อของกันนะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเป็นวันเกิดผมเนาะก็เรามีการไปกินเลี้ยงกันในป่านะทุกคนเมนูของเราก็คือมีหมูหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เราจะไปทำลาบหมูต้มแซ่บแล้วก็คั่วแห้งนะครับก็ย่างประมาณสี่อย่างนี้นะทุกคนก็วันนี้นะครับมาซื้อของนี่นะอยู่ข้างหลังโอ้โหก็ซื้อหมดไปเยอะนะครับวันนี้ก็เกือบหนึ่งแสนวอนนะทุกคนหนึ่งแสนวอนก็ประมาณเกือบเกือบ
เท่าไหร่ดี
สามพัน บาทไทยเลยนะทุกคนแล้วก็หมูก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น วอนนะทุกคนแล้วก็ครั้งนี้ผมก็หมดเยอะอยู่นะแต่ไม่เป็นไรนะครับอยากให้ทุกคนได้กินนะครับผมก็เลยฆ่าหมูนะครับตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงกับวันเสาร์พอดีนะวันเกิดเป็นวันหยุดยาวพอดีนะทุกคนเราก็เลยมากินเลี้ยงสังสรรค์กันนะฝากทุกคนติดตามด้วยนะสำหรับพรุ่งนี้นะรับรองว่าสนุกแน่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับและฝากกดลูกกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับผม